Please Subscribe โปรดติดตาม Please Subscribe โปรดติดตาม Please Subscribe.
ฮัลโหลสวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน TikTok นะครับ ผมตั้งแต่ออกพรรษามาผมก็ <coughs> ไม่ได้ดื่มอะไรเลยครับ เพิ่งจะมาดื่มเมื่อเดือนออกนะครับ พอดื่มเข้าไปแล้วมัน <coughs> ตีนกาอะไรมันจะขึ้นเนาะ อายุมันก็เราก็เยอะแล้วก็เลยเอานี้ใส่แว่นปิดไว้หน่อยนะครับ ดื่มมา2 วันแล้วพอดีวันนี้เป็นวันหยุดดื่มตั้งแต่เมื่อคืนละ พอดื่มเหล้าแล้วหน้ามันแดงตีนกาแล้วมันจะขึ้น ถ้าดื่มแล้วมันก็จะกินอะไรด้วยผม <laughs> ผมก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ยผมเอาใส่ไว้ในอย่างเงี้ยครับ ว่า เอาไปโชว์ไม่ได้ครับผมอยู่ดูไบแต่มันอยู่ในเขตที่ห้ามครับ เมืองชาร์จานี่เขาห้ามโชว์อะไรทั้งสิ้นนั่นแหละแต่ถ้าเป็นเมืองกลางใจเมืองดูไบนั้นเขาให้ มีที่ให้นั่งดื่มนะครับ มีบาร์ให้นั่งดื่ม เราจะไปดื่มในห้องในแล้วแต่เราจะโชว์ ขวดโชว์อะไรไม่ได้ แต่ถ้าเราไปที่ตรงที่เขาจัดให้นั้นอันนั้นไม่เป็นไร ต้องเสียเงินนะต้องเสียเงินเข้าเขามีตรงที่จัดให้ดื่มนะครับ มันมีอยู่2 เมืองนะครับ ที่ว่าเป็นอิสระละมันมีเมืองอัจมานอีกเมืองหนึ่งเขาเรียก city เนาะ city อัจมานกับ city ดูไบแต่ว่าผมอยู่ city ชาจ้าชาจ้านี่เขาห้ามนะครับผม เนี่ยผมแก้มกับไส้กรอก ไส้กรอกนะ แก้มกับไส้กรอก กับพริก เขาเรียกอะไร พริกเอาไปดองไปกับน้ำส้มนะมันจะเปรี้ยวครับผมชอบเอามาแก้มบางทีก็หั่นใส่มาม่ากินแล้วมันจะมีรสเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ นี่บรรยากาศที่ผมอยู่ดูไบนะครับ ทุกคนจะหาว่าผมโม้หาว่าผมอยู่เมืองไทยแต่โกหกว่าอยู่เมืองนอกนี่ครับบรรยากาศ ผมไม่ได้เก็บของแล้วก็เต็มไปหมดเลย ครับผม นี่ถ้าจะเก็บก็ได้นะเก็บเป็นระเบียบแต่ว่าผมปล่อยมัน <laughs> เพราะเราไม่ได้มีผู้หญิงอะไรมานอนด้วยเนาะเราอยู่ ตามลำพังไงแต่ถ้ามีผู้หญิงอะไรมาด้วยเราก็จะเก็บไปจนหมดแล้วให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ผ้าปูที่นอนก็เราใช้ผ้าปูที่นอนสีขาวแหละครับ ผมได้เรียนรู้จาก TikTok เยอะเลย ผมปล่อยคลิปล้อเลียนการเมืองเขาก็ปิดเข้าไม่ได้เลยเหมือนกับ Facebook ถูกบล็อกแบบเดียวกันเลยโดนไป3 วันนะผมนึกว่าจะปิดซะแล้วผมว่าจะไม่ ว่าจะสมัครใหม่สมัครใหม่ก็ยากนะเพราะเขาจำ ID เราได้ไงเราต้อง โอ้โหยุ่งยากมากเลยแหละ อันนี้ผมมีสอง TikTok ผมมีสอง user อีก user หนึ่งโทรศัพท์มันราคาถูก มันอืดนะ แล้วอยู่ที่นี่ผมใช้อินเทอร์เน็ต VPN นะครับทุกคนไม่รู้พูดอะไรไม่เข้าใจพูดในไลฟ์เขาจะทะเลาะกันอีกต่างหากเขาไม่เข้าใจ ในตังผมมันไม่มีไม่ได้เติมเงินเพราะผมเล่น Data มันแพงมากที่นี่ แล้วผมเล่น VPN อ่ะเสียเงินให้เขา30ที่นี่คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ270ประมาณนี้เนาะ ต่อหนึ่งมันจะมีรหัส8ตัวน่ะ ในแคมป์เนี่ยมันจะมีห้องหัวหน้าน่ะ เขาเอา antenna มาติดคล้ายๆกับไอ้ satellite บ้านเรานั่นแหละมันอยู่ในภายรัศมี300 เมตรนะ แล้วก็ในโทรศัพท์ผมมันไม่มีสตางค์เลยเพราะผมไม่เคยเติมแล้วบางทีมันดูด Data มันดูดผมไม่รู้วิธีการปิดอะไรไอ้ที่ข้างในน่ะข้างในโทรศัพท์มันมีวิธีการปิด ถึงแม้ Data ไม่ได้เปิดมันก็ดูดได้ผมเติมเงินไว้น่ะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่มีอินเทอร์เน็ตมี Facebook มันดูดหมดบางทีเหลือไว้15ที่นี่ก็100 กว่าบ้านเราเนาะ ถึงเดือนมาไม่เหลือแล้วมันดูดไปหมดเลย ผมก็เลยไม่เติมไงครับผมมาใช้เน็ตอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องเติมเงินเลยแต่ว่าไอ้ที่เติมนั่นใช้โทรศัพท์ธรรมดาโทรศัพท์ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์สมัยเก่าๆมาก่อนน่ะอันน่ะเติมเงินอะไรไว้มันก็อยู่อย่างเก่าเอาไว้โทรสั่งแก๊สมั่ง โทรสั่ง Delivery สั่งเบอร์เกอร์มา สั่งไอ้พวก ข้าวผัดแขกอะไรมาเขาเรียกข้าวหมกไก่อะไรใช่ไหมอันนั้นเอาไว้ต่างหากนะ อันนี้ผมก็อยากจะเติมกล่องอะไรเพราะเขาเวลาผมไปเข้าไลฟ์กับเขาแล้วมันเติมไม่ได้ครับเขาก็หาว่าผมไม่เป็นผมแล้วก็ปล่อยเขาว่าไปเถอะมาเติมไม่ได้ครับ แล้วมันจะเขียนไว้ด้วยว่า ถ้ากรณีที่ Wi-Fi ไม่แรงเรื่องนั้นนะ มันเติมไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราใช้ credit card มันจะขึ้นมาเลย ใส่กล่องด้วยบัตร credit card ก็ได้ credit card ผมก็ไม่มีตังค์อีกเพราะว่าเป็นบัตร ATM อะ รับเงินเดือนนะมันก็รับหมดละผมไม่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยเหลือเงินเดือนอะผมเบิกหมดเลยผมรูดหมดเลย สมมติเงินเดือน25,000ผมก็รูดหมดเลยมันก็ไม่เหลือ balance ที่ในบัตรใช่ไหมแล้วผมจะไปเติมเข้าได้ยังไง ครับผม ว่าแล้วก็เอาอีกสักหน่อยเนาะ ชื่นใจดีมันเย็นมากในนี่มัน เราซื้อน้ำจูดนะน้ำเขาเรียกว่าผลไม้รวมนะขวดน้อยๆน่ะ เราซื้อมาเราดื่มหมดแล้วปุ๊บ เราเอาน้ำชาใส่เข้าไปเลย ใส่ไปเลยเอาไว้ในช่องแข็งนะครับแต่ถ้าเราเอาน้ำเปล่าไว้น่ะเพื่อนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมันเอาไปกินแล้วมันไม่ยอมทำคืนให้เราอะ เราเอาน้ำชามามันเป็นสีเหลืองๆโกหกมันว่าเหล้า มันไม่เอาพวกนี้มันไม่กินเหล้ากันนะมันไม่ยุ่งเราดี <laughs> เป็นวิธีต่างหากนะครับ นี่ครับเปิด ผมเปิดเฟซบุ๊กมาได้1 เดือนครับถ้าผมมีเพื่อนครบ 1,000 แล้วผมก็จะไลฟ์บ้างนะครับแต่ผมไม่ต้องการที่จะไป ผมไม่การที่จะเน้นขายของเน้นอะไรเวลาเขาเพื่อนเพื่อนเข้ามานะบางคนก็เน้นแต่ขายของนั่นแหละ ผมเข้าไปแล้วผมก็ออกเลยบางคนก็เน้นจะให้ใส่กล่องใส่อะไรไม่รู้ ถ้าผมทำนะผมจะไม่เน้นเลยไม่เป็นไรมาเยี่ยมกันในไลฟ์ก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องการรางวัลอะไรมากมายหรอก ผมอยู่นี่เงินเดือนผมก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าผมกลับไปเมืองไทยผมก็จะทำธุรกิจอะไรของผมอ่ะ ผมขอให้เข้ามาผมไม่แลกอะไรหรอกไอ้ที่บัตรอะไรก็น่ะ ถ้าผมเก่งเมื่อไหร่ผมจะมีแต่ให้ผมจะไม่เอาหรอก เขาบอกว่า TikTok มันจะสร้างรายได้ให้ถ้าการกดกล่องกับอะไรมันเป็นคะแนนหมด ผมเข้าใจอยู่เม้นคนเข้ามาในไลฟ์เราแล้วเม้นมากๆเนี่ย TikTok มันก็บันทึกไว้ว่าเป็นบุคคลคุณภาพนะ บางคนไม่เข้าใจที่ผมอธิบายใส่นิ้วกลางให้ก็มีแล้วก็พูดจาหยาบๆก็มีคุณไม่รู้ว่า TikTok มันเขาแปลงภาษาได้ทั่วโลกเลยนะเดี๋ยวนี้มันมีแอปนะมีแอปที่ Google ไปดาวน์โหลดดิคุณจะใช้ภาษาอะไรนะ คุณพูดอะไรลงไปนะ มันแปลเป็นภาษาอังกฤษเข้าในโทรศัพท์เลยคุยกับลูกค้าคุยได้ทั่วโลกเลยทุกภาษานั่นนะ <laughs> แล้วคุณเล่น TikTok แล้วคุณพูดภาษาไทยคุณถือว่า TikTok เขาไม่รู้เขารู้หมดนะ ถ้าคุณโดนปิดบ้างคุณจะรู้ผมโดนปิด3 วันน่ะ ทำการเมืองล้อเลียนลุงตู่อ่ะ โดนปิด3 วัน ถ้าผมก็ไม่ทำอีกเลยเพราะมันมี TikTok แล้วมันเหงา ใครที่ไม่รู้ก็ควรรู้ไว้ คนที่ลง TikTok สอนนู่นสอนนี่อ่ะ สอนให้กดหัวใจกดเม้นต์หน่อยอะไรนั่นนะแต่มันก็เป็นสิ่งที่ถูกนะ TikTok เขาก็รู้ว่ามันจะได้คุณค่านี่เป็นเรื่องจริงเลยเพราะเป็นบุคคลค่าได้คุณค่าอะไรนะแล้วก็ กดแชร์บ้างแล้วก็บันทึกไว้เป็นที่ชอบอะไรเงี้ยทำอย่างนี้ก็ถูกต้อง แต่ผมทำแล้วคุณไม่กลับกดกลับเป็นเพื่อนให้ผมอ่ะผมกดไปเป็น โอ้โหตอนนี้จะ 3-4 พันแล้วเนี่ย คุณมีคนกดกลับให้ตอนนี้ได้100แล้วผมอ่ะคนกดกลับให้น้อยมากสรุปแล้วผมไปเข้าตามไลฟ์ต่างๆนะ คนที่เข้าไปอยู่ในไลฟ์มาเขากดให้ โหดีมากเลยผมเข้าไลฟ์ไม่กี่วันนะผมได้เพื่อนเยอะเลยเนี่ยนี่เป็นเรื่องจริงครับ วันนี้ผมจะโพสต์อย่างนี้นะครับ สวัสดีครับว่าแล้วก็อีกสักหน่อยเนาะ ฮัลโหลครับนี่คือปืนยาง รองเท้าเด็กนะครับ รองเท้าเด็กนักเรียนนะครับ พื้นยางนี่มันเป็นแผ่นเรามีเครื่องปั๊มครับ เราใช้เครื่องปั๊ม ปั๊มเสร็จแล้วเราก็มาแต่งขอบให้มันเรียบครับ เพราะว่าไอ้เครื่องปั๊มเนี่ย มันขอบมันจะหยาบ เรามาแต่งให้เรียบ เราแต่งให้เรียบแล้วเรามาแต่งตรงเหลี่ยมให้มันเป็น
Ese chu kitiyo lapenojiten la gigi kala.
กลมๆหน่อยนะครับ ถ้ามันอย่างนั้น ถ้ามันเป็นเหลี่ยมนะ ถ้ามันอ้านิดหนึ่งมันจะหลุด ถ้าหลุดแล้วก็หลุดเลย หลุดมากเลย หลุดมากเลยนะครับเนี่ยครับเวลาติดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยให้สังเกตมันจะมีมุมเป็นโค้งๆให้นะครับ มันจะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ ถ้าแต่ก่อนที่สั่งมาจากโรงงานที่เขาทำสำเร็จมานะ มันเป็นเหลี่ยม พอที่นี่มันเป็นประเทศทะเลทราย ถ้าเด็กมันใส่ลงไปเล่นในทรายนี่แล้วพอมันเปิดนิดหน่อยแล้ว มันก็จะลามแล้วกันเนี่ย พอมันลามแล้วก็ ถึงกับเกือบหลุดไปเลยแหละครับนั่นครับ เราต้องแต่งขอบมันให้มันเป็นรูปกลมๆหน่อยครับ เพราะว่าเด็กก็เขาใส่แล้วก็โซนแล้วก็ใส่